ค่ะสวัสดีนะคะ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 นะคะ บ้านใหม่ทอนนะคะ แล้วก็ ผู้ที่ให้เกียรติมาใน มา ฟังนะคะ โครงการ ส่งเสริมสุขภาพนะคะ ของผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ย เมื่อก้าวเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้วนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่า ทั้ง มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หลายด้านเลยค่ะในรวมถึง ด้านสมองนะคะ ด้าน ร่างกายนะคะ แล้วก็ทางด้านอารมณ์ นะคะ อาจจะถดถอยไปนะคะ ไม่เหมือนกับวัยหนุ่มสาว ซึ่งเมื่อร่างกายนะคะทำงานเสื่อมลงแล้วเนี่ย ก็จะเปิดทางนะคะให้โรคต่างๆ เข้ามาได้ง่ายค่ะ แล้วก็ สามารถที่จะทำให้เกิดความรุนแรงนะคะ ต่อร่างกายของผู้สูงอายุนะคะ โดยในโรคนะคะที่วัยผู้สูงอายุเนี่ยจะเกิดขึ้นมากที่สุดนะคะ ก็คือ 7 โรคด้วยกันค่ะ ที่พบบ่อยมากในวัยผู้สูงอายุและควรที่จะต้องเฝ้าระวังนะคะ ก็คือ 1 โรคระบบทางเดิน โรคระบบประสาทนะคะ และก็สมอง มี 2 โรคด้วยกันนะคะ ก็คือ โรคหลอดเลือดสมองตีบ และโรคอัลไซเมอร์ค่ะ สาเหตุนะคะในการที่เราจะเกิด วัยผู้สูงอายุนะคะ จะเกิด โรคสมอง ตีบตันนะคะ เกิดจากการที่หลอดเลือดนะคะหด เกิดการเสื่อมสภาพนะคะ แล้วก็ด้วยผิวหนังชั้นในของ หลอดเลือดภายในนะคะ อาจจะหนาแล้วก็แข็งขึ้นทำให้เกิดไขมันนะคะ แล้วก็หินปูนเข้าไปเกาะได้นะคะ ในส่วนของโรคอัลไซเมอร์นะคะ เกิดจากภาวะสมองเสื่อมนะคะใน ผู้สูงวัยนะคะ สามารถ พบสาเหตุมาจาก โรคอัลไซเมอร์มากที่สุดนะคะ เกิดจากการที่เซลล์สมองนะคะ หยุดทำงานนะคะ หรือว่าเสื่อมแล้วก็ตายลงไปนะคะ การดูแลป้องกันนะคะ วัยผู้สูงอายุนะคะ ทุกคนเลยค่ะ สามารถดูแล ได้ภายในบ้านนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยเลือกรับประทานอาหาร แล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะคะ ควบคุมน้ำตาลไขมันในเลือด แล้วก็เลือก ผักผลไม้นะคะ ที่มีกากใยสูงนะคะ เพื่อที่จะ เป็น เพื่อที่จะไม่ทำให้เกิด เป็นพวกไขมันหรือว่าเป็นน้ำตาลเข้าไปอุดนะคะ สองนะคะ คือการทำกิจกรรมสมองนะคะ บริหารสมองทำงานโดยต้องใช้ความคิด นะคะ แล้วก็สติสมาธิ อาจจะเล่นเกมแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนหรือว่าหางานอดิเรกทำนะคะ สามนะคะ จะเป็นการออกกำลังกายเป็นประจำ ออกกำลังกายไม่หนักนะคะ โดย ที่จะ ทำให้ร่างกายเนี่ยกระฉับกระเฉงขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสวน หรือว่างานฝีมือ หรือว่าเล่นดนตรีค่ะ
สองครับโรคที่ พบกันเยอะก็คือโรคหัวใจขาดเลือดครับ เกิดจาก หลอดเลือดของหัวใจแข็งตัวครับ ก็มีไขมันสะสมในหลอดเลือดครับ และทำให้หลอดเลือดตีบ และแข็งลงครับ จากสาเหตุส่วนที่เกิดก็มีไขมัน วิธีป้องกันครับการหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีไขมันเยอะ เช่น กะทิและรวมไปถึงไข่แดงด้วยครับ ควรรับประทานอาหารที่ มีไขมันน้อยครับ เช่น ผักปลาผลไม้ครับ และออกกำลังกาย อาทิตย์ละ3 ครั้งครับ ครั้งละ20ประมาณ20 นาทีครับ และหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่และ ควบคุมน้ำตาล ให้น้อยครับ ควบคุม ความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติครับ พักผ่อนให้เพียงพอ และตรวจเช็คร่างกายปีละ1 ครั้งครับ
ต่อไปโรคทางกระดูกคือพอเข้าสู่วัยผู้สูงอายุความแข็งแรงของสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะความแข็งแรงของกระดูก ผู้สูงอายุเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุน และโรคข้อเข่าเสื่อมซึ่งสาเหตุดังนี้โรคกระดูกพรุน เป็นโรคที่พบบ่อยในผู้หญิงผู้สูงอายุมีสาเหตุสำคัญจากการทำงานของฮอร์โมนที่ลดลง อาการโรคกระดูกพรุนนี้มักค่อยๆเกิดขึ้นโดยไม่ได้ทันสังเกต รู้สึกปวดตามบริเวณเอวหลังข้อมือหรือเริ่มมีรูปร่างเปลี่ยนไปเช่นหลังโก่งไหล่หุ้ม หรือเตี้ยลงเป็นต้น ต่อไปนะครับโรคข้อเข่าเสื่อมเกิดจากการใช้ข้อเข่ามานานการรับน้ำหนัก ตัวที่มากเกินไป มักพบในผู้หญิง ผู้สูงอายุ มากกว่าผู้ชาย ที่เกิดขึ้นแล้วไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้แต่จะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ หากยังมีพฤติกรรมหรือการใช้งานข้อเข่าเดิมโดยไม่ได้รับการรักษา ต่อไปวิธีป้องกันนะครับคือรับประทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินสูงหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการ ดื่มแอลกอฮอล์น้ำอัดลมชากาแฟ หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน และมีค่าความเป็นกรดสูง คุณสามารถเสริมสร้างกระดูกของคุณด้วยการออกกำลังกาย เช่นวิ่งยกน้ำหนักเทนนิสและปีนบันได ผู้สูงอายุควรตั้งเป้าออกกำลังกายแอโรบิกระดับปานกลางถึงเข้มอย่างน้อยวันละ30 นาที และก็ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์เหมาะสม ระมัดระวังการใช้ยาโดยเฉพาะกลุ่มสเตียรอยด์ที่ต้องใช้ติดต่อกันเป็นเวลานาน เช่นยาที่ถูกจัดมาเป็นชุดเช่นแก้อักเสบแก้ปวดครับ
สี่นะครับโรคตานะครับโรคตาในผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะมีโรคประสาทตาเสื่อมโรคต้อกระจกโรคต้อหินเป็นต้นนะครับ แม้เกิดจากหลายสาเหตุแต่มีอาการที่แตกต่างกันนะครับแต่สาเหตุส่วนใหญ่ของโรคตาเกิดจาก ความตาเสื่อมเนื่องจากอายุที่เพิ่มขึ้น ทำให้ลดการมองเห็นลงไม่ได้ชัดนะครับ วิธีการป้องกันก็คือดูแลสุขภาพดวงตาแบบง่ายๆนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และสวมแว่นที่กรองแสงหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่เกิดจาก ดวงตานะครับแล้วก็พักผ่อนสายตาบ่อยๆ ตรวจสุขภาพเป็นประจำโดยเฉพาะผู้ที่มีอายุมากกว่า 14 40 ปีขึ้นไปควรตรวจอย่างน้อยปีละ1ครั้งครับขอบคุณครับ
โรคที่ 5 นะครับโรคเบาหวานเป็นอีกโรคหนึ่งที่พบมากในผู้สูงอายุ เกิดจากความผิดปกติของร่างกายที่มี การผลิตฮอร์โมนอินซูลินไม่เพียงพอ มีการดื้อต่ออินซูลิน ทำให้ฮอร์โมนอินซูลินขาดหรือฮอร์โมนอินซูลินออกฤทธิ์ได้น้อยลง ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือด ไปใช้ได้ตามปกติ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในกระแสเลือดสูง ซึ่งหากไม่ควบคุมน้ำตาล ให้เป็นปกติ หรือปล่อยทิ้งไว้เป็นเวลานานอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ เช่น ตามัว ไตเสื่อม ชาตามปลายมือปลายเท้า และอาจติดเชื้อได้ง่าย สิ่งที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานควรปฏิบัติ เลือกรับประทานอาหารจำพวกแป้งจากธัญพืช พยายามงดอาหารจัด รับประทานผักและผลไม้ที่ไม่หวานจัดเพื่อ เพิ่มกากใยอาหาร ควบคุมน้ำหนัก งดสูบบุหรี่ งดดื่มสุรา ออกกำลังกายเป็นประจำในแบบแอโรบิก ระวังอย่ารับประทานยาใดๆโดย ไม่ปรึกษาแพทย์ ทำจิตใจให้สงบและผ่อนคลายความเครียดไม่โกรธหรือไม่โมโหง่าย ผู้ป่วยและผู้ ดูแลสังเกตอาการผิดปกติเนื่องจากภาวะน้ำตาลหรือต่ำหรือสูงเกินไป เช่นหน้ามืด